ครับ
ทำตัวหน่อย
ครับผม อัครเดช กวยบางคอแหลมครับ
ครับเรามาเฟืองนะ
ครับผม
น้องเขาจำชื่อไม่ได้ <laughs> เออพรุ่งนี้เอาให้จำเลยเหรอ
ครับ
<laughs> เป็นไงน้ำหนักวันนี้ชั่งเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเจ็ด ครับ
อ่าก็มาผ่านไหม
พอดี ผ่านเลยครับ
ครั้งแรกสบายเลยคุมมากี่โลตอนนี้ร้อยสิบเจ็ด
ครับ คุมไม่เยอะครับ สามโลนิด ๆ ครับ
ก็สบายๆเลย และยิ่งชั่งก่อนแบบนี้ก็
ครับ
ฟินฟิบฟิบฟิบชิวๆเลย
ครับผม
เป็นไงเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ซ้อมอยู่ ป.พิณพัฒน์ครับ
อ๋อ อยู่กับพี่กวยบางข้อแหลมมานะ
ครับผม
ว่ามือซ้อมมีใครบ้างที่นู่น
มีพี่เพชรสมาน มีฤทธิชัยมีพวกน้องในค่ายอีกหลายคน
ครับ อ่าก็ที่ต่างจังหวัดก็มาอยู่นี่ด้วยกันเนาะ
ครับผม
เราเก็บตัวมาก่อนหน้านี้กี่วันเนี่ย
ยี่สิบ กว่าวันแล้วครับ
ก็เกือบเดือนได้
ครับผม
นะครับ ล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
อ้อมน้อยครับ
อ่า เป็นไงวันนั้น
ชนะเม็กซิกันครับ
ชนะเม็กซิกันมาน็อกเขายังไง
น่าจะหมัดกับศอกครับ
เออ เราก็ชกที่น้อยอ้อมน้อยก็คือชกกลางวันอยู่แล้ว
ครับผม
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการปรับเวลาเนาะ
ครับผม
แล้วได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังอะ
ก็ดูครับ
เป็นไงน้องเขามีอะไรบ้าง
น้องเขาก็มีแข้งซ้ายครับ
ยาวเนาะ
ครับยาว
หนักใจไหมเจอสูงแบบนี้
ก็ล่าสุดก็สูงอย่างนี้นะครับ
เออ เราก็เรียบร้อยโหลดเขาต่ำเลย แล้วพรุ่งนี้โหลดไหม
เอ่อ ต้องดูครับ <chuckles>
เออ แต่ดูแล้วเป้าใหญ่นะ
ครับผม
อย่างนี้ก็วัดกันเลย
ครับ
คิดว่าเราจะเดินยกไหนดี
ก็ สามสี่ เรื่อย ๆ นะครับ
อืม ก็ไม่เร่งอะเนาะ
ครับ ต้องดูก่อนครับ
ดูก่อนนะ อ่ะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสาม ปีนี้ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วเนี่ย
ห้าสิบเจ็ด ครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวย
เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
ครับเราสูงร้อย
หกสิบห้า ครับ
ชกมวยทั้งหมดประมาณ
ร้อยได้ครับ
ฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับผม ฝากพี่น้องทางบ้านและ เอฟ ซี ทางบ้านช่วยเชียร์เป็น เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีครับผมมงคลเพชร ส.มงคลการช่างครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัด
ร้อยสิบหกครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกผ่านไหม
พอดีครับ
พอดีเลย หนักนี้คุมมากี่โล
สี่โลครับ
ครับ ซ้อมอยู่ที่ไหน
ส.มงคลการช่างครับ
อยู่ที่จังหวัด
ปทุมครับ
ก็ใกล้ๆนี่เลยนะว่างผู้ซ้อมมีใครบ้างที่นี่
มีพี่ๆครับ
ครับผม
ค่าย
อ่า เก็บตัวมากี่วันแล้วก่อนหน้านี้
สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์ได้นะ พรุ่งนี้ต้องเจอใครอ่ะ
ครับจำ
กับพี่มาเฟืองอะนะ เออ แล้วเราเคยเจอเขามาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอเลย วางเกมวางแผนไงดี
ไปเรื่อยๆครับ
ครับ ตามสไตล์เราเนาะล่าสุดชกไว้ที่ไหนเนี่ย
ครับ แล้วที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้น็อกครับ
ไปโดนอะไรมา
โดนท้องครับ
โดนท้องนะ
ครับ
เจอกับใครไว้จำได้ไหม
เจอกับปากพนังครับ
ปากพนังนะ ก็สองเดือนแล้ว
ครับ
คิดว่าดีขึ้นยัง
ดีขึ้นครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเก้าครับ
คนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ไปปล่อยกิโล
ห้าสิบแปดครับ
พื้นเพเป็นมวยอะไร
เป็นแต่ช้าย
อ่า มวยเข่า
ครับ
หรือว่ามีฝีมือด้วย
ฝีมือนิดหน่อยครับ
ก็ครบเครื่องอะเนาะเราสูงร้อยอะไร
ครับ ร้อยแปดสิบครับ
ชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ห้าสิบหกสิบ
ฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
พรุ่งนี้ฝากเชียร์ผมด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ